โอเคครับกราฟซื้อแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน Our Product นะเป็นงานของทางร้านเนี่ยงานวางหน้าร้านนะ ขอรีวิวเป็น 3 ชิ้นนะฮะ3 คู่ดีกว่า เป็นเพราะว่ามันหน้าตาฟอร์มมันเดียวกัน แต่แค่ขนาด วัตถุประสงค์ในการใช้งานต่างกันนิดนึง ก็คือมันเป็นอันนี้ทำงานออกมาเป็นลักษณะงานหน้าขว้างนะงานต่างหูเพชรหน้าขว้าง อันนี้ดูตัวเพชรอ่ะเขาใช้เพชรแค่7 ตัง แต่หน้าขว้างเท่าเพชร1 กะรัตนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ ตรงรอบๆเพชรนะเขาจะจิกเหมือนเพชรนะครับทำให้มองแล้วดู เหมือน1 กะรัตนะ ก็ท่านใดชอบ งานลักษณะแบบพอใส่แล้วดูหน้าเต็มนะหมายถึงเต็มติ่งหูนะมีประกายเพชรด้วยแล้วก็ราคาไม่สูงนะ ก็ อันนี้งานลักษณะแบบนี้ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์นะพอมองไกลๆก็วับๆเหมือนกันนะครับ เป็นตัวเรือนทองคำขาวนะไวโกนะครับ ก็น้ำของทางร้านใช้น้ำ100นะคู่นี้ข้างละ7 ตังนะสองข้างสอง คู่หนึ่งก็ ประมาณ14 ตังนะ ประมาณ 20,000 กลางๆนะส่วนอันนี้ คู่นี้ก็เป็นฟอร์มเดียวกันเลยนะครับแต่ตรงกลางใช้อยู่4 ตังนะคู่นี้ก็8 ตังนะ เป็น whitegold นะ ใช้ทองอยู่ประมาณ2 กรัมนิดๆนะอันนี้ก็คู่นี้ก็2 กรัม 2 กรัมกว่านะ 2.2 2.3 นะอันคู่นี้ 2.1 นะทอง2 whitegold 2.1 กรัมแต่เพชร4 ตังข้างละ4 ตัง2 1คู่ก็8 ตังนะครับ อันนี้ก็ 20,000 ต้นนะประมาณ 21,000 2ไม่เกิน 21,000 22,000 ไม่เกินนี้นะครับ แต่อันนี้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ50 ตังนะ เพชร4 ตังก็จริงแต่พอล้อมแล้วก็จิกอะไรปาดแล้วก็ คือมองไกลๆก็จะเหมือนเราใส่ต่างหู ใส่50 ตังนะ ก็ บัตเจ็ตให้เหมาะสมนะครับก็ออกมาประมาณนี้ส่วนคู่นี้นะฮะ เพชร 2.5 ตังนะ ก็2 ตังครึ่งนะฮะรวม2 เม็ดนะคู่หนึ่งก็5 ตังนะ หน้ากว้างประมาณเหมือนกับเราใส่ต่างหูเพชร ใช้30 ตังนะเต็มหูพอดีพอดีนะก็เลือกให้เหมาะกับวัตถุประสงค์และความต้องการของผู้บริโภคนะของลูกค้านะลูกค้าชอบท่านใดชอบ งานลักษณะแบบนี้นะก็ลองเข้ามาดูที่ร้านได้นะคู่นี้ คู่สุดท้ายนี่อยู่ประมาณ10,000 ปลายๆนะ เข้ามาดูกันได้นะตัวจริงนะฮะหน้าร้านมีอย่างละคู่นะคู่หน้า1 กะรัตหน้า50 ตังค์แล้วก็ หน้า30 ตังค์นะหรือท่านใดนะสนใจอยากสั่งงานลักษณะแบบนี้มีเพชรอยู่แล้วนะ ผมก็ยินดีจัดหาตัวเรือนให้นะพร้อมฝังชุบให้เรียบร้อยนะยินดีจัดการให้เช่นกันนะ แต่ถ้าเข้ามาคุยกันก่อนนะว่าณเวลานั้น ราคาทองอยู่คู่ละประมาณกี่กรัม ราคารวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะท่านก็ถ้าท่านโอเคนะท่านค่อย walk in เข้ามานะ แล้วก็นำเพชรของท่านมาให้ผมนะเดี๋ยว ทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์นะ เดี๋ยวผมจัดการให้นะ ส่วนเสร็จแล้วก็ ค่อยกลับ มารับงานนะครับ เรายินดีแก้ไขนะฮะ ยินดีขึ้นตัวเรือนให้นะ หรือจะให้หาให้ทั้งหมดก็ยินดีทำให้เช่นกันนะ make to order นะ งานสั่งทำตามที่ลูกค้าต้องการหรือ แก้ไขเพิ่มพลอยอะไรเงี้ยผมทำได้หมดนะครับ ก็ลองทักเข้ามาคุยกันก่อนนะ มี LINE แอด กับเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานทั้งหมด Our Product นะ งานของทางร้านทั้งหมด 3 คู่วันนี้นะ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของงาน 3 คู่นี้นะ อยู่หลังคลิปนะ หรือดูคลิปแยกนะครับ ส่วนที่เหลือนะฝาก ติดตามช่องนะ Simple Jewelry and Stone ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะ เดี๋ยวผมก็จะทยอย ถ้ามีเวลาก็จะทยอยทำงานพวกข้อมูลนะ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเพชรนะ การดูเพชรนะ การดูพลอย แต่ละต่างๆออกมานะครับ ก็เพื่อเป็นความรู้คร่าวๆนะสำหรับผู้บริโภคที่มีความชอบด้านอัญมณีนะ ผมก็จะทยอยทำออกมาอันไหนสำคัญสุดก็จะทยอยออกมาไปเรื่อยๆนะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ ก็ พยายามว่าถ้าจังหวะได้ดีๆ เดี๋ยวก็จะทำเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับแล้วลองดูนะครับ ก็ ฝาก กด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของทางช่องและการเติบโตของช่องนะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ